สกอร์แปดต่อหกนะครับ เสิร์ฟมาจี้ป๋าเล็กเปิดหัวได้ดีนะครับเจ้าเกียรติดันเข้าไปอย่างนี้โอ้โหมันต้องหนีแล้วครับ ต้องหนีแล้วนะครับ สกอร์ตอนนี้นะครับฝั่งโน้นขึ้นนำนะครับแปดต่อหกนะครับ หกแปดนะครับ เจ้าเกียรติตัดหยอดหน้าซ้ายสุดฝั่งโน้นเขาระวังแล้วนะครับหน้าซ้ายวิ่งไล่แล้วปาดมาเอ้ยยังอยู่ยังอยู่โอ้ยยังอยู่โอ้โห สุดเอื้อมครับ ป๋าเล็กไม่ทันครับลูกนี้นะครับวางเท้าได้ดีนะครับแต่ว่ามันสุดขาไปแล้วนะครับจังหวะที่สองนะครับ ดึงลูกขึ้นมาไม่ได้ครับแปดต่อหก เสิร์ฟจี้มาที่ป๋าเล็กเปิดหัวดีเจ้าเกียรติดันเข้าหน้าอย่างนี้ปาดยาวๆหน้าขวาสุดวัยรุ่นยังเอาอยู่ครับยังเอาอยู่เกี่ยวขึ้นมา เจ้าเกียรติดันเข้าหน้าไปสวยงามอยู่ที่ป๋าเล็กแล้วครับตัดยอดอีกโดนเกี่ยวแน่นอนครับหนึ่งสองปาด เอายังอยู่ครับเจ้าเกียรติดันเข้าไปครับยังอยู่นะครับโอ้โห ออกครับ วิ่งกันทั่วสนามครับฝั่งสองนะครับ สกอร์เก้าต่อหกครับฝั่งน้นต้องการแค่อีกสามแต้มครับจี้มาครับที่ป๋าเล็กป๋าเล็กเปิดดีเจ้าเกียรติดันเข้าจุดอย่างนี้สะบัดโอ้ยยังติดอีกโอ้โห น่าเสียดายครับเข้าเข่าซ้ายนะครับ หกต่อเก้าครับ เจ้าเกียรติตัดไปขวาสุดครับ ดันขึ้นมาได้หนึ่งสองห่างนะ มองมาออกครับโอ้โหลูกนี้ ซ้ายขวาไปหน้าขวาสุดอย่างเดียวจี้เปิดไม่ค่อยดีมีอาการห่างหยอดนะ หนึ่งดันห่างไปลูกนี้ป๋าเล็กแล้วครับขึ้นเตะแล้ว เหนืออ้าวโดนตัวครับโอ้โหน่าเสียดายครับ
ยันยกล้นเนี่ย
โอ้โหตะกร้อฝั่งนู้นครับ เกมเกี่ยวค่อนข้างที่จะง่ายนิดเดียวนะครับไม่ได้ยากเลยเจ้าตัวพลาดเองนะครับลูกนี้ก็ฉอกนะครับ แต้มไล่ขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นแปดต่อเก้านะครับไปดูว่าป๋าเล็กกับเจ้าเกียรตินะครับจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับ แปดต่อเก้าครับ ดูลูกเสิร์ฟตัดไปหน้าซ้ายสุดยังอยู่เอ้ยเหมือนโดนตัวครับ ขึ้นเตะแล้วโอ้โห พลาดเองครับไปรุ่นนะครับ แต้มไล่ขึ้นมาเก้าต่อเก้านะครับตอนนี้นะครับ สามแต้มนะครับตอนนี้นักกีฬานะครับทั้งสองฝั่งต้องการฝั่งละสามแต้มนะครับ เก้าต่อเก้านะครับ ต้องวางแผนให้ดีนะครับฝั่งโน้นจริงๆเขาก็พื้นก็ไม่ได้แน่นนะครับแต่ว่าฝั่งนี้คิดเยอะเองนะครับ พลาดเองนะครับสกอร์เก้าต่อเก้านะครับ ตอนนี้แต้มเสมอนักกีฬาต้องการคนละสามแต้มเจ้าเกียรติไล่ไปหน้าขวาสุด วัยรุ่นเปิดหนึ่งสองสามดีมองมาอย่างนี้ติดเกี่ยวแน่นอนเจ้าเกียรติอยู่ที่ลูกยกแล้วครับโอ้โหเจ้าเกียรติพลาดอย่างนี้ โอ้โหลูกยกครับ ขาขวาง่ายๆไม่ยกครับยกขาซ้ายโชว์ครับ โอ้โหตะกร้อง่ายๆนะครับ น่าเสียดายครับ เก้าต่อเก้าครับ อากรรมการ สกอร์เก้าต่อเก้าครับกรรมการหมอแต่คุยอยู่ป๋าเล็กเปิดไม่ออกครับดันแก้ไขเข้าไปก่อนยาวๆหลังไปนะครับหนึ่งสองนั่นละแก้ไขได้ดีครับ ยังติดเกี่ยว วัยรุ่นครับหนึ่งสองวัยรุ่นเตะแน่นอน ออกครับโอ้โหเสียดายครับลูกนี้ โอ้โหวัยรุ่นนะครับเสียดายมากครับ ลูกหน้าตาข่ายนะครับธรรมดาต้องได้แต้มแล้วนะครับลูกนี้นะครับ สกอร์เก้าต่อเก้าครับ
ยกปาดเลยเกียรติอย่าไปยกรถกินทำไม
โอ้ เก้าต่อเก้านะครับ เสือไปหน้าขวาสุดดีครับลูกนี้หนึ่งสองลากเข้ามาหน้าแล้วกระโดด ยังติดเกี่ยวอย่างนี้เป็นดูที่ป๋าเล็กแล้วครับอยู่ที่ป๋าเล็กของเราแล้วครับโอ้โห ป๋าเล็กชอบชอบลูกแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ โอ้โหลูกสวยเตะไม่ได้ครับ โอ้โหนี่ดูท่าแทงสนุกครับนี่ครับโอ้โหลีลาครับ สิบต่อเก้าครับ หลังจากที่แต้มเป็นรองนะครับ สิบต่อเก้านะครับขึ้นนำเป็นครั้งแรกครับ อยู่ที่ลูกเสิร์ฟของเจ้าเกียรติแล้วล่ะครับเสิร์ฟไปหน้าขวาสุดดูวัยรุ่นดึงเข้าไหมลูกสองห่างแก้ไขแน่นอนลูกนี้โอ้โหไม่มีใครวิ่งเข้าหน้าครับ จังหวะเขาอันโดด บ่ถึงห่างๆคือบริเวณเขาหนาไปห้องไว้มันม่วงได้บ่ไกลดอก อ่านน้ำแม่ นักกีฬาต้องการแค่แต้มเดียวนะครับตอนนี้สิบเอ็ดต่อเก้านะครับ ขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเจ้าเกียรตินะครับอดีตนักตะกร้อวัดอู่นะครับ สิบเอ็ดเก้านะครับไปดูเจ้าเกียรติ ปิดเกมเลยไหมครับ หน้าขวาสุดอีกแล้วมีอาการครับไปแล้วออกป่าออกเขา โอ้โห เรียบร้อยดีครับ เจ้าเกียรติกับป๋าเล็กนะครับเข้าวินไปนะครับ